หัวไหล่พระวัดระฆังเนี่ย
ครับ
จะต้องโตทุกองค์เลยไหล่ขวานะคุณเล็กนะ
อืม ครับ
ไหล่ขวาจะใหญ่ล่ำใหญ่โตทุกพิมพ์
ครับ
ทุกพิมพ์และ ช่องแขนจะตื้นกว่า
อืมครับผม
ยาวลงมาลึกลงมานะ
ครับ
อ่าพอเรามาดูด้านซ้าย
ฮะ
ด้านซ้ายมีมีเส้นเป็นเส้นคล้ายสังกติที่สูงนะ
ครับ
พอมาหัวแขนดูสิ หัวแขน ยุบลงไปเหมือนกันอีกแล้ว
ครับเหมือนกับพิมพ์แรกเหมือนกับพิมพ์ที่หนึ่ง
นะครับเหมือน อ่า อ่าเหมือนกับพิมพ์ที่หนึ่ง
ครับ
เหมือนเขาเซาะแม่พิมพ์ขึ้นไปนี่
ครับ
แล้วก็ไม่ถึง นะหรือไงไม่ทราบนะตอนพิมพ์นะฮะไม่ไม่ติดไม่ติด อีกประการหนึ่งก็คือตรงนี้สูงเกินไปพอกดเนื้อลงไปเลยเนื้อไม่ถึงก็อาจเป็นได้นะ
อืม ครับผม
ก็อาจเป็นได้นะฮะ พอตรงนี้ดูหัวไหล่ไม่ถึง ไม่ถึงแล้วก็ไล่ลงมาแขนทุกทั้งซ้ายและขวาพิมพ์นี้แขนจะใหญ่นะ
ครับ
แขนจะใหญ่ลงมา ลงมาแล้วมือที่ประสานกัน นะครับ แต่ช่องของแขนซ้ายเนี่ยจะสูงกว่าเอาดูแขนซ้ายตรงนี้ไม่ติด
ครับ
จะคอด และใหญ่ลงมาลงมาพาดถึงมือแล้วก็
อืม
ขึ้นไปที่แขน
ต่อ
ขวาด้านบน
ครับ
นี่ครับต่ออีกแล้ว
อืมครับผม
นะฮะต่อทุกพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ทรงเจดีย์พิมพ์อะไรต่อทุกองค์
อืมครับผม
ผมต้องบอกทุกๆคนน้องๆที่ที่ดูพระอืมพระองค์นี้แท้นะ อืมแท้ยังไงอ่ะอ้าวก็แท้มันแขนเขาต้องต่อกันแขนตรงนี้ทุกพิมพ์
ครับ ครับ
เดี๋ยวกลับไปหรือใครที่ดูนะชาลีติแล้วไปเปิดหนังสือดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะเดี๋ยวจะบอกอ้อจริงจริงจริง
อืม
นะครับ
อืม
บางคนเอาพระมาให้ผมดูนะเอ่อมาดูปุ๊บผมบอกไม่แท้
ครับ
ไม่แท้หรอกครับเอ้าทำไมอ่ะคุณสมานยังไม่ได้ส่องเลยไม่แท้เอ้าจะไปแท้ได้ไงก็ก็ช่องแขนเนี่ยสูงเท่ากันมันก็ไม่ใช่แล้ว
ครับผม
เออมันเป็นจุดที่ดูอีกจุดหนึ่ง
ครับ
อืมเราดูพอดูปุ๊บไม่แท้แล้วนะครับอันนี้ครับต้องจำให้ดีนะครับ
ครับ แต่มันมีรายละเอียดอย่างอื่นด้วยนะครับอาจารย์ก็พูดไม่หมดนะครับคือบางทีว่าคือตรงเนี้ยอาจจะไม่เหมือนแล้วนะก็ใช่ครับผม
อ่า อ่า
แต่ตรงอื่นอาจจะไม่เหมือนด้วยนะครับก็เลยบอกก็เลยไม่ได้ไม่ต้องดูเยอะนะครับผม
อ่าใช่ใช่ เออไม่ต้องดูเยอะ